นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เมียจำยอมตอนที่ 33 ตอนจบ แหวนเพชรน้ำงามของตระกูลพิพัฒน์พงศ์ถูกสวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าสาวที่งดงามที่สุด เจ้าบ่าวสุดหล่อหลานชายคนสำคัญของคุณสุปรางยิ้มหน้าบาน ก้มลงจูบบนหลังมือของเจ้าสาวของเขาอย่างรักใคร่ เสียงคุณสุปรางหัวเราะเบาๆอย่างถูกอกถูกใจก่อนจะวางมือลงบนไหล่ของหลานชาย รู้แล้วจ้ะว่ารัก เอาล่ะ ตานิสาแล้วลูก สวมแหวนให้พี่เขาสิ คุณสุปรางบอกสุนิสาที่สวมชุดไทยสีไข่มุกคลิปทอง ใบหน้างดงามเปล่งประกาย ค่อยๆรับแหวนจากคุณสุปราง แล้วบรรจงสวมแหวนให้กับว่าที่สามีของเธอที่เขาจงใจวางมือยิ่งกว่าเต็มใจให้เธอสวมให้เขา เสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมกับเสียงฮือฮา เมื่อแหวนเพชรน้ำงามสองวงบนนิ้วนางข้างซ้ายของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ เพราะเป็นแหวนที่มีเพียงคู่เดียวบนโลก ทุกคนยิ้มอย่างยินดี จะมีบางคนเท่านั้นที่มองมาด้วยความริษยา เพราะถูกเรียกไปอบรมบ่มนิสัย เพราะจงใจพูดให้สุนิสาเข้าใจผิดว่าเธอก็แค่สะใภ้ที่คุณสุปรางไม่ต้องการ หลังจากนั้นวิดีโอก็ถูกถ่ายทำ ภาพถ่ายจากช่างภาพชื่อดังก็ต่างเก็บภาพแห่งความสุขนั้นเอาไว้ คุณคณิษฐาอุ้มเด็กชายในชุดทักซิโด้เด็กสีขาว วางลงบนตักของเจ้าสาวเพื่อเป็นพยานรักอย่างไม่คิดปิดบัง ตอนนี้เด็กชายหนึ่งเดียวยอมให้คุณพ่ออุ้ม และยังยอมให้คุณย่าทวดอุ้มอีกด้วย เด็กน้อยคุ้นคนมากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าจะยอมให้ใครอุ้มง่ายๆ โดยเฉพาะตอนหิวนม งานที่แสนวุ่นวาย ช่วงเช้าจบลงสักที งานหมั้นอลังการแล้ว ยังไม่เท่ากับงานแต่งที่แสนงดงาม ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว เหนื่อยสายตัวแทบขาด โชคดีระหว่างงานตาหนึ่งหลับเป็นตาย ไม่ได้อ้อนแม่ ไม่อย่างนั้นเจ้าสาวคงต้องพลาดพิธีสำคัญไปหลายพิธี งานนี้คุณสุปรางออกหน้ารับแขกด้วยความยินดี ลดข้อครหาว่าท่านได้สะใภ้ต่ำต้อย เพราะความเป็นจริงท่านรักสุนิสาเหมือนลูกเหมือนหลาน เพียงแค่โกรธก็เลยมึนตึงไปบ้างเท่านั้น กว่างานเลี้ยงระดับใหญ่สิ้นสุดลงก็แทบหมดแรง โชคดีที่ยังมีพี่เลี้ยงคือคุณน้องและคุณปรีชามาช่วยบวกกับป้าแจงอีกคนที่คอยเอานมที่ดูดจากอกของสุนิสาไปหัดป้อนใส่ขวดนม ตาหนึ่งถึงได้ยอมห่างจากอกมารดาเสียบ้าง เจ้าบ่าวเจ้าสาวกลับเข้าห้องหอก็พอดีมาเห็นตาหนึ่งหลับไปแล้ว สุนิสาเดินเข้าไปหาลูกที่หลับพริ้มบนฟูก ขณะที่วรรณกรเองก็ขยับเข้ามานั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆ เขาหันไปหาภรรยาของเขาหอมแก้มนวลดังฟอด และส่งยิ้มให้พร้อมกับแววตาที่รักใคร่ก่อนที่จะก้มลงหอมแก้มลูก ทั้งคู่ใช้สายตาแห่งความรักสื่อสารต่อกัน ต่อไปนี้ผมจะปกป้องนิสากับลูกๆของเรา ผมจะไม่ทอดทิ้งนิสาไปอีก เขาให้สัญญา และสุนิสาก็รู้สึกถึงมันได้ แม้เธอจะไม่ได้ตอบอะไรเขา แม้ว่าความเป็นจริงจะต้องอยู่ในอาณัติของคุณสุปรางต่อไป แต่ช่วงเวลาที่เธอได้อยู่กับเขาที่ชะอำ เขาก็สามารถแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทำหน้าที่พ่อได้อย่างดีเยี่ยมมากแค่ไหน ความสัมพันธ์ของเธอกับเขากลับมาดีเหมือนเดิม เขาดึงเธอให้ลุกขึ้น พากันไปอาบน้ำชำระร่างกายไปตามประสาคู่สามีภรรยา และบทบาทของพ่อและแม่ เพราะตอนนี้ลูกหลับและทั้งคู่คงมีเวลาไม่มาก เขายอมรับว่าเขาต้องจ้างเลขามาเพิ่ม เพื่อให้เขามีเวลาเป็นส่วนตัวกับครอบครัวมากขึ้น ลดปาร์ตี้ให้น้อยลง สองสามีภรรยาผลัดกันอาบน้ำแต่ต้องดูแลกันและกันอย่างที่เคยทำมาโดยตลอด พอออกมาจากห้องน้ำ เด็กชายหนึ่งเดียวก็ลุกขึ้นมานั่งมองพ่อ กับแม่เสียแล้ว เธอเปลือยอก เพื่อให้นมลูก ก่อนคนเป็นพ่อก็มองอกภรรยา เพราะตอนนี้ก็นึกหิวอยู่เหมือนกัน ต่างส่งสายตาหากันอย่างรู้ใจ รสสวัสดที่ชะอำยังคงหวานชื่น และเขาไม่เคยลดความปรารถนาที่มีในตัวของภรรยาลงเลย สุนิสาเติมเต็มทุกอย่างให้เขา เขายิ้มออกมาเชยคางเธอให้รับจุมพิตที่นุ่มนวลจากเขา เธอตอบรับจุมพิตนั้นอย่างมีความสุขก่อนที่เขาจะถอยออกมา และบอกให้เธอรับรู้ ผมรักคุณนะนิสา น้ำเสียงของเขายังคงนุ่มนวลไม่เปลี่ยนแปลง เธอยิ้มตอบ และตอบรับ นิสาก็รักคุณค่ะ เขายิ้มด้วยใบหน้าและหัวใจที่พองฟูคับอก วันนี้เขาได้ยินคำรักเต็มสองหูจากคนที่เขารัก ความตื้นตันใจส่งผลให้แทบจะร้องไห้ออกมา เขาดึงภรรยามาจูบอีกครั้ง ยังจดจำความสุขที่ทั้งคู่เคยมีต่อกัน ก่อนที่เขาจะสูญเสียความสุขนั้น และได้มาด้วยความยากเย็น เพราะมันไม่ใช่แค่เธอและเขาที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค แต่มันยังมีคนอื่นๆที่มีปัจจัยร่วมด้วย ก็ยิ่งทำให้ทั้งคู่ ต้องปรับความเข้าใจกันยากมากขึ้น ก่อนวันแต่งงาน สุดาและสวงก็ยังคงพูดกระแนะกระแหนให้ได้ยิน คราวนี้คนที่ได้ยินก็คือคุณสุปราง ท่านจึงเรียกให้ทั้งคู่เข้ามาอบรมอีกครั้งอย่างจริงจัง จนทั้งคู่ต้องรีบมาขอโทษสุนิสาต่อหน้าทุกคน นั่นทำให้สุนิสาไว้วางใจได้มากยิ่งขึ้น ว่าต่อไปนี้คุณสุปรางจะตอบรับเธอมากกว่าใคร และต่อไปนี้เธอจะต้องรักษาตำแหน่งลูกสะใภ้ของคุณย่าให้มั่นคง ใครทำอะไรไม่ดีต่อหน้าเธอจะไม่เว้น ค่ำคืนนั้น แม้จะเหนื่อย แต่คนเป็นพ่อก็ยังรออย่างมีความหวัง ไม่นานตาหนึ่งก็เริ่มง่วง คราวนี้ก็ถึงตาของคุณพ่อบ้าง เขาอยากทำการเสกลูกเข้าท้องเมียใจจะขาดอยู่แล้ว จึงเริ่มโลมเร้า ตั้งแต่ลูกตาปรือ เขากอดสุนิสาทางด้านหลัง ปากก็จูบแก้ม จูบซอกคอจนเธอคราง ผิวนุ่มๆขนลุกซู่ไปตามปากอุ่น มือหนาร้อนลูบไล้ไปตามเนื้อนุ่ม ลงไปยังที่สะโพกมน สร้างความร้อนรุ่มที่ดอกกุหลาบงดงาม นำทางให้เธอมีอารมณ์ร่วง ก่อนจะชะโงกมองอีกที พอเห็นตาหนึ่งหลับแล้ว จึงรีบจับจูงเมียรักไปบนเตียง เสียงหัวเราะเบาๆกับเสียงครางแผ่วๆ เพราะเขาได้ชิมรสที่ลูกเพิ่งได้ชิมก่อนที่เขาจะคลอเคลียลงมาที่เกสรดอกกุหลาบ เธอตอบรับเขาอย่างร้อนรุ่ม เร็วสิคะ เธอเร่ง เพราะหัวใจเธอก็ปรารถนา เธอถึงกับเอื้อมมือไปหาวรรณกรน้อย ด้วยตัวของเธอเอง ก่อนจะขอร้องให้เขาพามันเข้าไปหาดอกกุหลาบที่พร้อมรับการบุกรุก เขาหัวเราะชอบใจ รีบทำตามคำขอที่เธอร้องขอ เธอรัดขารอบเอวสอบและผวาเฮือกเมื่อมันจับจองพื้นที่จนเต็ม แอ่นกายรับความรู้สึกที่มีความสุขให้แก่กันและกัน ครวญครางเรียกชื่อและบอกรักกันไม่ขาดปาก ก่อนจะพากันจับมือไปหาสวงสวรรค์ชั้นฟ้า และกอดกายกันในห้วงแห่งราตรีที่แสนอบอุ่น เท่านี้เองความสุข ที่ไม่ต้องไปหาที่ไหน แค่มีกันและกัน รีบพูดคุยทำความเข้าใจ มีบ้างที่คนเราจะต้องทะเลาะ แต่ทะเลาะแล้วต้องรีบปรับความเข้าใจ อย่ารอให้สายเกินกว่าจะแก้ ต้องไม่มีข้อข้องใจต่อกัน ต้องไม่ติดใจ ไม่ค้างคาใจ เด็กชายหนึ่งเดียวค่อยๆโตขึ้นทุกคืนวัน เริ่มเข้ากับผู้คนมากขึ้น โดยเฉพาะกับคุณย่าทวดสุปราง พักหลังๆพอไม่ต้องดูดนมจากอกมารดา ก็ไปนอนที่ห้องของท่านแทบทุกคืน คราวนี้วรรณกรรีบผลิตทายาทอย่างหนักหน่วง บางครั้งยังไม่ทันได้หายใจหายคอ เขาก็เริ่มใหม่อีกแล้ว คุณพ่อวัยเกือบ40ยังคึกคัก เพราะอยากมีลูกชายกับลูกสาวเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งคน ปีต่อมาคุณสุปางจึงได้ของขวัญวันเกิดจากหลานรัก เป็นซองสีน้ำตาล ท่านมองภาพอัลตราซาวด์ในซองด้วยความอิ่มเอมใจ เพราะตอนนี้ท่านกำลังได้หลานฝาแฝดในท้องของสุนิสา แม้ไม่รู้เพศอย่างแน่ชัด แต่ท้องได้3 เดือน ท่านก็ปลื้มใจถึงขนาดน้ำตาคลอ เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ท่านพูดไปก็ซับน้ำตาไป แต่หนึ่งที่ติดอยู่กับคุณย่าทวด รีบถลาเข้ามาปลอบใจ จนเรียกรอยยิ้มที่ยินดีและอบอุ่น เวลาที่ผ่านไปมีแต่ความสุข ราวกับอยู่ในห้วงแห่งความฝัน แม้มันจะเหนื่อย แม้มันจะหนัก แต่เพราะความรักถึงทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี วรรณกรถือโอกาสพาภรรยาและลูกไปชะอำด้วยกัน บ้านที่เขาสร้างเพื่อภรรยาและครอบครัวของเขา ทั้งคู่มาพักผ่อนกันที่นี่บ่อยๆ แม้แต่คุณสุปรางก็ชอบที่นี่ เพราะมันมีบรรยากาศที่มีแต่ความสุข วรรณกรหันไปมองลูกชายที่นั่งเล่นกองทรายปราสาท ขณะที่เขาจับมือของสุนิสาไว้ และยังคงสบตากันด้วยความรัก เขากอดเธอไว้และกระซิบบอก ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน รักชนิดที่มิมีวันเสื่อมคลาย อวสานจบแล้วนะคะ เมียจำยอม ตอนที่ 33 นะ ตอนจบนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนิยายของตาเนาะ 14 นาที ก็ทั้งหมดเกือบ 3 หน้านะคะ ยาวหน่อยนะตอนนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะสำหรับยอดวิวที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบเนาะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แต่ยังขอเรื่องเดิมเนาะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ เพราะว่าถ้าตาไม่มีสิ่งนี้ตาก็ไม่มีเงินเดือนเนาะ ก็พวกคุณฟังฟรีแล้วเนาะ ก็ช่วยเหลือตาบ้างก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะ ตาฝากนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ ยังไม่ทราบเลยว่าจะเขียนอะไร แต่ก็ร่างๆเอาไว้บ้างแล้วแหละ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเอาเป็นว่าฝากติดตามก็แล้วกันค่ะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ